สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้ผมพามาอยู่กันที่โซนช่างนะครับ รอบๆข้างผมก็จะมีแต่รถเข้าใหม่นะครับ ที่รอปรับสภาพนะครับ มากมายหลากหลายรุ่น แต่คลิปนี้นะครับสำหรับช่องรถกระบะมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์ ผมเอาเจ้า Isuzu D-Max นะครับ ตัว Hi-Lander เกรด แซด พี มาแนะนำอ่าใครที่หานะครับสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แซด พี นะครับ ลองดูคันนี้เลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้และไมล์แค่ สี่หมื่น โล โอ้โห ถือว่าน้อยมากนะ ไมล์ สี่หมื่น โลครับสำหรับคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียน สามห้าเก้าหนึ่ง นครนายก รถเพิ่งเข้าร้านมายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่บอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ ใครที่หา D-Max เกียร์ออโต้อยู่นะครับ ช่องทางการติดต่อผมยังคงเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ คันนี้เปิดราคาอยู่ หกเก้าเก้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้านะครับจะได้รถที่เป็นสีขาวมุกนะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวเกรด แซด พี ไมล์น้อย รถมือเดียวนะครับ และเป็นรถที่เลขไมล์เนี่ย คันนี้บอกเลยว่าประวัติศูนย์ นะ น่าใช้น่าสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ใครหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้แบบขับขี่ทั่วไปท้องไร่ท้องสวนนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะฮะ แล้วก็รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ออกรถแบบฟรีดาวน์ได้เลย ผมต้องพูดแบบนี้นะครับ ทุกอาชีพนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ภายนอกภายในเป็นยังไงนะ แต่บอกเลยว่าสวยน่าสนใจนะครับ กับงบประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนเริ่มต้น ผมตีกลมๆนะ หมื่นสองพัน นะครับ ตีกลมๆว่า หมื่นสองพัน เพราะว่าผมคำนวณค่างวดออกมาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าบาท ก็ตีกลมๆว่า หมื่นสองพัน แล้วกัน รายได้ผู้เช่าซื้อ สองหมื่นห้าพัน จบคนเดียวได้เลย อนุมัติผลไวนะ อ่ะ ทีนี้มาดู สภาพตัวรถดีกว่า นะครับสำหรับคันนี้ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ แอล อี ดี Daytime ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว ตกแต่งมาให้ครบเลยนะ ตัว แซด พี นะปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม พื้นหลังดำเงานะครับ โลโก้โครเมียม นะกันชนด้านหน้าให้ดูฝั่งขวานะครับ ไม่ได้มีรอยชนรอยเบียดอะไรมาด้วยนะ และเป็นสีขาวมุกเดิมนะครับ ดูแก้มด้านข้างเห็นไหมแนบสนิทกันแบบนี้เลย อันนี้คือสภาพรถที่ผ่านการใช้งานจริงนะ อายุรถ ห้า ปีนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้อายุรถผ่านมา ห้า ปีแล้ว อาจจะมีริ้วรอยบ้าง แต่คือรถเดิม นะ แก้มข้างฝั่งซ้าย ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเหมือนกันครับ กันชน ไม่ได้มีแบบ รอยแบบเบียดคูดกระแทกอะไรมา ไม่มี นะครับ อันนี้คือโครงสร้างด้านหน้าเดิมนะ แล้วก็นี่เรามาดูตัวคานซับแรงด้านหน้า หลังช่องดักลมเห็นไหมครับ ของเดิมนะ อันนี้คือของเดิมหมดเลย ของเดิมหมดเลย นะของเดิม นะครับอันนี้คือของเดิมหมดแล้วก็กระจกทุกบานเท่าที่ผมเดินดูนะมันเป็น part เดิมอยู่แล้ว นะกระจก part เดิมติดคิ้วกันศาสตร์ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีรวมไปถึงมือจับคันนี้ นะครับ เป็นแบบ touch screen นะนี่ นี่มือจับโครเมียมใส่กันรอยให้ครบ นะตัว Hi-Lander ยกสูงนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นี่ใครหาอยู่รีบจองเลย นะใครหาอยู่รีบจองเลยนะครับนี่น่าใช้น่าใช้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูล้อแม็กใกล้ๆหน่อยตัวโฉมนี้นะครับล้อแม็กเขาจะเป็นเอ่อ two-tone ปัดเงาแบบนี้นะ นะครับหกรูนะดิสหน้าดัมหลังและยางคันนี้เป็นยาง เอช ที มานะครับเป็นยาง เอช ที Bridgestone ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้เพราะว่าหมดหมดสภาพแล้ว นะห้าปีนะครับเราไม่เราเราไม่ให้ลูกค้าไปแบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ซุ้มล้อสภาพตามนี้ครับสวยๆตามนี้เลย สภาพซุ้มล้อด้านหน้า นะครับแล้วก็เรามาดูด้านท้ายอ่ะให้ดูด้านท้าย มาดูซุ้มล้อด้านหลัง นะ ซุ้มล้อด้านหลังของเดิมนะครับตัวแชสซีไม่มีร่องรอยการตัดต่อแล้วก็ล้อแม็กคันนี้มันดีตรงที่ว่าล้อแม็กมันไม่ได้มีรอยอะไรเยอะ นะครับมีแค่ยางที่ต้องเปลี่ยน งานล้อแม็กเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บ ตัวงานล้อแม็กไม่ต้องเก็บ นะครับเนี่ยเหลี่ยมสันสวยเลยฝั่งซ้ายพอเราดูเงาลงตรงนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีลักยิ้มเลย นะไฟท้าย แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับไม่มีลักยิ้ม กระจกบานหลังมีระบบไร้ฝ้าพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมานะครับ แล้วก็คันนี้รองรับเครื่องยนต์ดีเซลถึง บี ศูนย์ เลยนะแต่เอาจริงๆก็เราเติม บี เจ็ด กันธรรมดาก็ได้นะครับในตลาดมันจะมี บี เจ็ด ธรรมดากับ บี เจ็ด ที่เป็นตัวเกรดพรีเมียมนะก็เลือกใช้กันตามสบายได้เลยนะครับอ่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับยังไงก็ประหยัดกับเบนซิน นะครับอ่าทีนี้มาดูด้านท้ายตรงๆแล้วก็ด้านขวากันบ้างนะครับ คราวนี้ด้านท้ายอ่ะพอเราดูนะครับ ไม่มี ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกันชนก็ไม่มีรอยเบียดรอยรอยครูดอะไรพวกนี้มาไม่มีนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่เลยสัญลักษณ์เกรด แซด พี ดี ดี ไอ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับใครสนใจนะโทรเข้ามาเลยนะดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้มีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตีกลมๆว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ทุกอาชีพออกได้หมดเกษตรกรยิ่งออกรถง่ายเลยอ่ะใครสนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะอ่ะโอเคนะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้าย กระบะท้ายนะครับอันนี้ใส่กันกระแทกท้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขนหนักหรือไปบรรทุกอะไรมาไม่มีนะครับโครงสร้างตัวรถดูใกล้ๆครับสะโพกซ้ายตะเข็บสวยนะครับจุดแต้มสียังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับตรงนี้นะนี่จุดแต้มสี จุดแต้มสียังเห็นอยู่ชัดเจนตามนี้เลย นะครับอ่าด้านท้ายไม่มีชนนะครับงานสียังไม่ได้เก็บ นะผมบอกแล้วว่ารถอายุห้าปี ได้สภาพมาแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับสียังไม่ต้องเก็บได้สีเดิมโรงงานแน่นอนออกมาจากโรงงานเลย นะครับสีโรงงานขาวมุก เกียร์ออโต้และไมล์แค่สี่หมื่น คุ้มมาก นะหารเฉลี่ยต่อปีนี่คงไม่ต้องบอกว่าวิ่งกันเท่าไหร่วิ่งน้อยจริงๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูภายในภายในก็สวยไม่แพ้กัน นะคันนี้ภายในสวยไม่แพ้กัน ตกแต่งเป็นโทนสีดำ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงก่อน อ่านี่โอ้โห เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย โล นะไม่ถึง ห้าหมื่น โล นะครับ พวงมาลัย multifunction อ่าเบาเสียงนิดนึงเห็นไหมครับหนังหุ้มเนี่ย soft touch มาเลย เกรดดีเลยครับ พวงมาลัย multifunction มีอ่า cruise control รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับ นะ นี่การตกแต่งจากเจ้าของเดิมก็นี่ครับพวกลาย Kevlar นะครับแล้วก็มีตัววัด boost อยู่ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็มี auto start stop ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีมาให้นะครับเบาะก็เป็น เบาะหนังปรับไฟฟ้า นะเดินหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับลงนะครับ นี่ได้หมดเลยเบาะหนังสภาพสวยไม่อมความร้อนเบาะทรงสปอร์ตดูภายในสวยมากรายละเอียดนะเดี๋ยวผมให้ดูคอนโซล นี่ดูจอกลาง ตัว แซด พี นะครับเขาจะได้จอกลางที่ใหญ่มาก และคันนี้เชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธแล้วก็ Android Auto นะตัวกล้องมองหลัง ภาพสวยคมชัดไม่มีปัญหาจอใหญ่จอของตัวรุ่น แซด พี จะใหญ่กว่าตัวเกรด Z เกรด Z จะย่อลงมานิดนึง นะแล้วก็ได้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับตัว แซด พี ช่องจ่ายไฟ power outlet นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคันนี้ กุญแจสองดอกแบบนี้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีกุญแจสำรองนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับมีโหมดชะลอความเร็วนี่ตัวช่วยหน่วงความเร็วขณะลงทางลาดชัน รถคันใหญ่ๆรถกระบะรถเจ็ดที่นั่งตัวเนี้ยช่วยได้เยอะ นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลคันนี้นี่เจ้าของเดิมเขาไปปูตัวกันรอยตรงนี้มาตรงนี้แกะได้นะ เขาไม่ได้ติดกาวอะไรเยอะนะครับ คอนโซลยังคอนโซลเดิมอยู่ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ ใช้งานได้ปกติแต่น้ำฉีดน่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะครับภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับเล่มคู่มงคู่มือมีมาให้ครบนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ นะผ่อนเริ่มต้นตีกลมๆว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ นี่ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจโทรเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าสวยน่าใช้น่าสนใจรายละเอียดรถดีมากเนี่ยเพดานสะอาดสะอ้านมีลำโพงนะครับเบาะหน้าหลังสภาพสวย ดูเหมือนจะเป็นรถผู้หญิงใช้ด้วยเลยไหมเนี่ยนะครับมีตุ๊กตาหมีด้วย นะ โอเคเลยปูพรมเข้ารูปมาให้มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับมี handle นะมือจับขึ้นลงสำหรับ การขึ้นลงนะเพราะว่าเป็นตัว Hi-Lander ยกสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถนี่ของเดิมหมดครับ ไม่มีไขไม่มีถอดไม่มีขยับนะนี่ผมให้ดู นะครับ หกเก้าเก้าฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะสำหรับตัวสี่ประตูนะครับเรามีไฟแนนซ์ในมือเนี่ยทุกสถาบัน นะคือบอกเลยว่ามี สิบสอง สถาบันทั้งไฟแนนซ์ที่เป็นแบงก์และก็เป็น non-bank อย่าง leasing นะครับใครเข้าเงื่อนไขไหนมาให้ผมดูเดี๋ยวผมดูรายละเอียดไฟแนนซ์ให้ เข้ามาได้เลยผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพร้านเรามีแค่กรุงเทพนะ ต่างจังหวัดเราไม่มีแต่เรามีจัดไฟแนนซ์ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ส่งรถสไลด์ต่างจังหวัดด้วย นะครับอ่ะทีนี้มาดูนี่ต่อ สภาพรถเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวย นะครับ เม็ดอาร์คสวย โครงสร้างหัวน็อตเนี่ยแบบมันฉ่ำๆเลยนะตัวสีอาจจะมองมืดนิดนึงนะ แต่ของจริงอ่ะไม่มีไขไม่มีถอด แล้วตัวเบาะนี่ก็สวยด้วยฝั่งซ้ายปีกเบาะไม่ล้ม ยังไม่ได้เก็บงานอะไรมาเลยนะ คันนี้คือต้องบอกแบบนี้เลยไม่ได้เก็บงาน นี่ให้ดูทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเลย คือให้ดูรายละเอียดแบบครบๆแบบนี้เลยนะ เวลาผมรีวิวผมให้ดูแบบนี้เลยรายละเอียดเจาะลึกเลยนะครับดูเสร็จปุ๊บสามารถตัดสินใจได้เลย นะครับไม่ต้องเข้ามาดูรถที่ร้านก็ได้นะสามารถจับจองทางออนไลน์ได้เราออกหนังสือเอกสารมัดจำต่างๆมีตัวตนชัดเจนนะครับผมอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับนะใครสนใจ Isuzu D-Max นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ZP Hi-Lander ปียี่สิบเอ็ดคันนี้รีบโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับฟรีดาวน์ทุกอาชีพออกรถได้ทุกอาชีพออกรถวันนี้นะครับผมมีส่วนลดค่าใช้จ่ายในวันรับรถและส่งรถสไลด์ให้ฟรีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ D-Max คันนี้นะไมล์ สี่หมื่น โลผ่อนสบายๆเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองทุกอาชีพออกได้หมดขอย้ำตรงนี้เลยนะครับอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงสมบูรณ์ขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับมาพร้อม วี จี เอส Turbo Intercooler อ่าเรียกว่าแรงพอตัวแต่ได้ความประหยัดน้ำมันนะครับใครที่หาตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะต้องมา D-Max เลยนะครับนี่คันนี้เจ้าของเดิมนะครับนี่เขาอาจจะมี เอ่อการอย่างที่ผมให้ดูด้านในเมื่อกี้มีมีวัดบูทมานะครับอ่าแล้วก็แต่เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ก็ยังเดิมอยู่นะ นะครับจุดแต้มสีอะไรต่างๆก็ยังเห็นอยู่ชัดเจน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นะครับ อ่าให้ดูนะรายละเอียดของตัวห้องเครื่องนะเดี๋ยวปรับสภาพเพิ่มเติมอีกทีนึงพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวน้ำมันเบรกกล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส อันนี้หัวใจสำคัญของระบบเบรกเลย นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวโฟลอากาศนะครับนะเจ้าของเดิมก็ไปติดตัวกันอ่ากันเศษใบไม้เศษฝุ่นอะไรพวกนี้เนาะอ่านี่ก็ติดมานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีผลต่อการขับขี่นะครับแต่ที่แน่ๆพวกอุปกรณ์ต่างๆในห้องเครื่องยังคงสภาพสมบูรณ์แบตเตอรี่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนแน่นอนครับถ้าแบบนี้นะของเพชรยนต์เพิ่งเปลี่ยนเลย นะครับกล่องฟิวส์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำมันนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ฉีดตัว อ่ากระจกหน้ารถนะเติมน้ำเปล่าน้ำกลั่นได้หมดนะครับ โครงสร้างแรงต่างตรงนี้ก็ถือว่าเดิมหมดนะครับอ่าทีนี้ดูห้องเครื่องมาแล้วมาดูหัวน็อตฝากระโปรงกันต่อนะครับเม็ดอาร์คเห็นไหมที่ฝากระโปรงหัวน็อตนะครับไม่มีไขไม่มีขยับตามซอกนะครับแต่เห็นเป็นแผ่นเหล็กเรียงกันแบบนี้เลยนะ นะครับอันนี้คือของเดิมนะครับแล้วก็แก้มข้างพอไล่มาของเดิมมาถึงแผ่นเพจตรงนี้พลาสติก ยังหุ้มไว้อยู่เลยรหัสเครื่องยนต์ อาร์ แซด โฟร์ อี ที ซี นะครับเครื่องยนต์เดิมของตัวหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วเราก็มาไล่รายละเอียดนะครับตัวคานหน้าคานตรงยังคงเดิมนะครับรูน็อตเห็นไหมครับกลมคมเหมือนกัน นะแล้วก็ตัว คานด้านข้างตัวซอกด้านข้างนะนี่ ของเดิม นะของเดิม หัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเรียงตัวกันคมๆสวยๆแบบนี้ และตัวคานด้านในเห็นไหมหลังเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับของเดิมหมดเลย นะก็ถือว่าห้องเครื่องนี้เดิมหมดแล้วก็ตัวชิ้นงานฝากระโปรงเนี่ยก็ยังเดิมเพราะว่าแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วพวกตัวซีลเนี่ยพวกนี้เห็นไหมซีล chiller พวกนี้นะครับเนี่ยไล่มาให้ดูเลย นะครับของเดิมหมด นะฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนนะครับน็อตไม่ขยับนะครับอันนี้ก็ของเดิมรูน็อตกลมๆชัดเจนสติ๊กเกอร์ label ติดอยู่นะครับตรงนี้นะโดยรวมโอเคเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับราคาขึ้นมาให้แล้วนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะผ่อนกันอยู่ประมาณสักหมื่นนิดๆเท่านั้นเองสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Hi-Lander ตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะเกรด แซด พี นะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวป้ายทะเบียนนี้เลย สามห้าเก้าหนึ่ง นครนายกจำคันนี้ไว้นะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนป้ายกันอีกทีหนึ่งนะครับสนใจโทรครับฟรีดาวทุกอาชีพออกรถได้ทุกอาชีพอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้หมดนะครับเครดิตดีอายุงานเกินปีขอดอกเบี้ยต่ำได้นะครับยอดจัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเดือนนี้มีโปรโมชั่นออกรถกับผมนะ ช่องรถกระบะมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์นะครับมีส่วนลดค่าใช้จ่ายและส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะเงื่อนไขดีๆแบบนี้นะครับรีบตัดสินใจรีบคว้าเลยนะครับก่อนที่รถคันนี้จะไม่อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันกดติดตามช่องผมไว้รถกระบะมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์สำหรับวันนี้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ